กสทช ประชุมด่วนจ่อยกเลิกกฎ must have พร้อมเปิดให้คนไทยร่วมโหวตและแสดงความคิดเห็น จากดราม่าค่าดูซีเกมส์ที่กัมพูชาที่ตั้งราคาไว้แพงมหาโหดถึง แปดแสนเหรียญหรือ ยี่สิบแปด ล้านบาท ก็ได้มีคำถามย้อนไปถึงหน่วยงานต่างๆว่ามันจำเป็นต้องซื้อด้วยหรือ โดยหลายคนพุ่งเป้าไปที่กฎ must have และถึงแม้ว่ากสทช.เนี่ยจะออกมาประกาศแล้วว่ากฎ must have ไม่ได้แปลว่าบังคับให้ซื้อนะ แต่หมายถึงถ้าซื้อมาแล้วประชาชนต้องได้รับชมอย่างทั่วถึง แต่นั่นกลับเป็นปัญหาที่บางคนมองว่าเป็นการบิดเบือนราคาอย่างหนึ่งในด้านการตลาดหรือไม่ เพราะอย่างกรณีฟุตบอลโลกก็มีปัญหามารอบหนึ่งแล้ว ล่าสุดที่กำลังมีปัญหาอยู่นี่ก็ซีเกมส์ที่กัมพูชาจนมีคนไทยหลายคนเนี่ยออกมาคอมเมนต์แสดงความเห็นอย่างมากมายว่าอย่าซื้อไม่อยากดู พร้อมเรียกร้องให้ยกเลิกกฎ must have นี้เสียที เพราะมันเป็นการนำภาษีของคนไทยไปจ่าย ทั้งที่หลายคนมีมติว่าไม่ได้อยากดู ล่าสุดทางกสทช.ได้มีการประชุมนัดพิเศษเพื่อพิจารณาเรื่องเห็นควรให้ยกเลิกประกาศเจ้ากฎ must have นี้เสียโดยในที่ประชุมเนี่ยมีมติให้ความเห็นชอบและได้มอบหมายให้กสทช.จัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียและประชาชนทั่วไป โดยมีระยะเวลาในการรับฟังความคิดเห็นภายในเวลา สามสิบ วัน เพื่อที่จะได้นำความคิดเห็นที่ได้มาเนี่ยประกอบการพิจารณาสรุปนะครับว่าใครที่อยากให้ยกเลิกกฎ must have เนี่ยก็ให้ช่วยกันแสดงความคิดเห็นไปได้เลยต่อไปจะได้ไม่ต้องมาบ่นเรื่องเอาภาษีคนไทยไปซื้ออีก และต่อจากนี้ไปไม่ว่าการจัดแข่งกีฬาอะไรจะขายแพงแค่ไหนก็เป็นเรื่องของภาคเอกชนแล้ว ถ้าช่องไหนพร้อมจะซื้อมาในราคาแพงก็เงินของเขา ซึ่งถ้าเห็นด้วยกับกติกาแบบนี้ก็คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ซึ่งก็มีชาวเน็ตบางคนที่ไม่เห็นด้วยกับการยกเลิกกฎ must have ได้คอมเมนต์ว่าถ้ายกเลิกงั้นก็หมายความว่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดกีฬาจะถูกผูกขาดโดยนายทุน ประชาชนไม่มีสิทธิ์ดูฟรีอีกแล้วใช่ไหมครับ ถ้างั้นประชาชนก็เสียประโยชน์นะสิครับ อีกคนคอมเมนต์บอกว่าต่อไปนี้ถ้ากฎนี้ยกเลิกเตรียมตัวควักเงินในกระเป๋าซื้อกล่องดูกีฬาได้เลยนะจ๊ะ แต่คนที่เห็นด้วยกับการยกเลิกก็คอมเมนต์ว่าเอาจริงๆโดยหลักการคิดว่ามันดีนะ แต่พอบังคับใช้จริงแล้วปัญหามันมีมากมาย สุดท้ายผลเสียเยอะกว่าผลดี ก็ยกเลิกเถอะ อีกคนคอมเมนต์บอกว่าตอนแรกๆก็ดี แต่หลังๆเจ้าของลิขสิทธิ์ใช้กฎนี้เอาเปรียบคนไทยเฉยเลย ส่วนคนนี้คอมเมนต์ว่าถ้าต้องจ่ายซื้อแพงแต่ได้ดูของคุณภาพห่วยก็ควรยกเลิกกฎนี้ออกไปเถอะคนไทยคนนี้คอมเมนต์ว่าอุดมคติเกินไป จะออกกฎอะไรดูความเป็นจริงด้วย ออกมาแล้วมีแต่แรงรอถ่ายฟรี ใครจะซื้อ ซื้อมาทำกำไรไม่ได้ เขาจะซื้อทำไม กสทช.ต้องรับผิดชอบด้วยซ้ำ ออกกฎไม่ดูพื้นฐานความเป็นจริงแบบนี้ บอลโลกที่ผ่านมาเป็นไง มีแต่ปัญหา ช่องอื่นรอถ่ายฟรี จะเอาแต่แมตช์ดีๆด้วย แต่ให้ออกเงินไม่เอานะ ถ้ายังมีกฎแบบนี้อีก จะไม่มีใครลงทุนด้านการซื้อลิขสิทธิ์กีฬาดีๆมาอีก คอมเมนต์สุดท้ายแล้วกันนะครับ คอมเมนต์นี้บอกว่า แล้วพอปีหน้าพอมีช่องไปซื้อรายการ แล้วต้องเสียค่าสมาชิกดู พวกคุณก็จะโวยวายกันอีกว่าเหลื่อมล้ำ ส่วนผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็ช่วยกันคอมเมนต์ให้ถึงกสทช.กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆ ที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ข่าวช่องฮิต